Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกมงูเกมหนอนนะจ๊ะ นี่คือพี่จุ๋มช่อง Jume Awesome นะคะ เรามาเล่นเกม Snake Rivals กันเป็นประจำนะคะ พยายามว่างของเรานั่นเอง ดูก็รู้ว่าแกกินไม่ได้ แกก็ยังจะพุ่งอีกเนาะเกมนี้นะคะ แต่งตัวได้สวยงามมากเลยนะ สีสันสดใสเลี้ยวไปเลี้ยวมานะคะ สำหรับคนชอบสรีระของเกมงูนะคะสวยงามมากเลย คะแนนเราก็ได้มาแล้วที่ สี่ร้อยหกสิบ โอ้ย ได้แม่เหล็กดูดด้วย หวานหวานเลย หวานอร่อยอร่อยนะจ๊ะ หวานมากก็มีจะมันเลี่ยนค่ะ ว้าว จบแล้ว เออ ดีมาก ดีมาก เร็วๆสิ เร็วๆสิ ว้าว สวยงามมากเลย พันห้าแล้วพี่จุ๋มเอ้ย พันห้า พันห้า เปิดตัวได้อย่างสวยงามเลยค่ะ อ๊อบ อ๊บ อื้อหือ แต่เขายังไปได้จ้าพี่จุ๋ม โอ้โห ไม่น่าเลย ตายเลยอะ โอ้โห ตื่นเต้นลุ้นสุดๆ เราต้องขอออกไปที่ถาดอื่นนะจ๊ะ ดูซิว่าจะได้อะไร เอาตอร์ปิโดไปได้หนึ่งอันดีกว่า โอ้ ไปที่ดินแดนหิมะนะคะ หมู่บ้านซันตาคลอสนะ เราก็จะโอเคหน่อย แต่ว่าเราก็จะมั่วแล้ว ตอนนี้มั่วละ มั่วละ อู้หู Jingle bell Jingle bell นะ หมู่บ้านของซันตาคลอสนะจ๊ะ โอ้โห เป็นวิญญาณกันทั่วหน้าเฮ้ย พินอคคิโอ คะแนนเรายังน้อยอยู่นะจ๊ะ สะสมคะแนนไปก่อนนะคะ อ้าว yes พินอคคิโอเกือบชนหน้าเราเกือบชนกัน แหม เบรก เบรกเขาดีจริงๆ อือหือ หลบตอร์ปิโดได้เฉียดฉิวมาก ลูกแก้วไม่มีเลยจ้า ลูกแก้วจ๋า ม้าด้วนเลยจ้ะ ม้าด้วนเลยค่ะ เออ นั่นแหละ โอ้โห ชกเลยพี่จุ๋มชกหน้าเลยเนาะ ฟุกอีกแล้วค่ะ ฟุก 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 ฟัก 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 ฟุก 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 เออ ตายเลย ตายเลยพี่จุ๋ม เออ แกก็ตายด้วย เราต้องขอออกจากเกมสโนว์หน่อยนะจ๊ะ เพราะว่ามันร้อนแรงเหลือเกิน ออกไปก่อนนะ ลองเข้าใหม่ดูซิจะเป็นอะไร ขอเป็นเอาวิญญาณละกัน เอาเป็นสโนว์อีกแหละ โอ้พี่จุ๋ม คือมันสว่างเกินไปนะคะ อย่าหนีกันสิจ๊ะ อย่าหนีกันสิจ๊ะ โอ้เกมสโนว์นี้ให้แบบพูดเยอะมาก เอาตายเองสิพี่จุ๋ม โอ้ จังหวะไม่ดีเลย เอาลองลองออกใหม่นะจ๊ะ ออกใหม่คือควิดแล้วก็ไปคลาสสิกใหม่ เอาลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ดูแล้วกัน จะไปถาดใหม่หรือโอเค เรารอถาดนี้แหละค่ะ สี่ร้อยกว่านะจ๊ะ ก็ไม่เยอะนะคะ สี่ร้อย ไม่เยอะเลยพี่จุ๋ม ปิ้ว พุ่งไปแบบมีเป้าหมาย หกร้อยเจ็ดสิบคะแนนตอนนี้นะจ๊ะ จะถึงพันแล้ว อุ้ย ฉากหน้าไปนิดนึงตอร์ปิโด ยังยังไม่พร้อมจะเอาไปลุย ต่อพิมพ์ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเลยจ้า เอาอาจจะชนเขาซะเองอีก ปิ้ว ไปแล้วจ้ะ พูดน้อยไปแล้วจ้ะ มันต้องเสี่ยงนะจ๊ะ เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันนะ นี่ ไปเลยพี่จุ๋ม สองพันห้าร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย สองพันห้าร้อยแล้วจ้า ต้องขอขอบคุณทุกๆ subscribe นะคะ ที่ subscribe เรานะคะ ตอนนี้ก็หวังว่าจะไปที่ร้อยสิบ <laughs> ทำงานก็ต้องมีความหวังกันบ้างแหละนะจ๊ะ การเล่นเกมของพี่จุ๋มนี่ก็เป็นการพักผ่อนแล้วก็ทดสอบสมรรถภาพการโต๊ะกระจายนิดนึงนะ โอ้ย เกือบชนเสา โอ้ย เสียวเหลือเกิน สามพันหนึ่งแล้วจ้า สามพันหนึ่งแล้วจ้า
จุ๋มก็จะอาบน้ำเลยนะ
จ้า
จุ๋ม
จ้า
ก็จะอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำก็ต้องให้รู้เนาะเล่นเกมอยู่ เฮ้ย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  แม่เจ้า แม่เจ้า อย่าให้ตายดีกว่าพี่จุ๋ม อย่าให้ตาย อย่าให้ตายนะจ๊ะ เฮ้ย อื้อหือ เกือบ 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 ลุ้นมาก ลุ้นมาก อันนี้ลุ้นมากเลยค่ะ
เอออาบน้ำ
ไปแล้ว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  มันไม่กล้าอ้อมเราแหละกลัวตายเหมือนกัน ลูกแก้วค่ะลูกแก้วค่ะเฟิร์บนี่
แพ็คเก่งเหรอ
เกมนี้มีชื่อว่า Snake Rivals นะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็ดาวน์โหลดมาเล่นเลยนะคะ Snake Rivals แฟบฟึบนี่ เพิ่มพลังได้อีก
กินนมด้วย
เดี๋ยวเขาเล่นเกมตาเดียวจะอาบน้ำก่อนเลยนะจ๊ะ ยูฮูยูฮูลูกแกะลูกตุ๊บเยอะมาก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 ค่ะพี่จุ๋ม ทำไมต้องให้เราเป็นพูดน้อยไม่เข้าใจเลยอ่ะ อ่า อาหารกองโอชาเหลือเกิน สี่พันสาม แล้วค่ะคะแนนตอนนี้ สี่พันสาม แล้ว รู้สึกพูดที่แจกเยอะมากเลยนะพูดน้อยเนี่ย เฮ้บไม่ แหมสอยมาหน่อยนึง ฟบนี่ เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะคะโอ้โห วิ่งจ้าเลยนะเธอ ครอบครองไว้ก่อนดีกว่า ฟับ นี่ ปึ๊บนี่ฟึบนี่เอาในยวงอีกปึ๊บนี่เอาไปเลยค่ะ คะแนน หกพันสี่ร้อย แล้วพี่จุ๋มขึ้นอัพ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 เร็วมาก หกพันสี่ร้อย สวยงาม หกพันห้าร้อย แล้วนะจ๊ะจะไปที่ หนึ่งหมื่น แล้วนะจ๊ะ อ่าลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วเอาจ้าเตอโอ้โห ลูกกระพร้าซะพี่จุ๋ม เอาเอาอุ้ยลูกอ้า <laughs> ยิงตัวเองโอ้ หกพันห้าร้อยแล้วค่ะ หกพันห้าร้อย เกิดการแหมแย่งชิงลูกแก้วนี่มันอื้อหือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุดฤทธิ์สุดเดชก็ว่าได้นะแบบ ไผ่ส่วนเราจ้ะไผ่ส่วนเราจ้ะ ที่หนึ่งสามหมื่นสามนะคะที่หนึ่ง แก้วมาอีกแล้วจ้าแฟบนี่ รารุยิตเราก็ประมาณว่า หกเอ้ยไม่ใช่หกพันหกนะจ๊ะหกพันหก วับฟึบฟึบโอ้ยลูกพูดอีกแล้วค่ะพูดน้อยพูดน้อย ภารกิจตามล่าหาลูกแก้วของเราแบบ หกพันหก พูดอีกแล้วจ้ะพูดน้อยอีกแล้วจ้ะพูดน้อยอีกแล้วจ้า ไปดีกว่า อันตรายเหลือเกิน นี่ รารีละเจ็ดพันหกแล้วนะคะ แฟบฟืบดึงมา โอ้โห เก็บคะแนนต่อไปจ้า ฟืบนี่ เป็นยังไงล่ะจ๊ะ โหมีตัวดูดด้วย เจ๋งอะเจ๋งอะ ไปดีกว่า ตัวเราใหญ่มากแล้วตอนนี้ แปดพันแปดร้อย แล้วนะจ๊ะ อันดับที่หก อันดับที่หนึ่ง สามหมื่นสาม เราคงไปไม่ถึงนั่นนะคะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ เราต้องใช้เวลาพอสมควร เฮ้ย ลูกแก้ว ลูกแก้ว ลูกแก้วค่ะ ลูกแก้ว ปิ้ง ฮ่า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  อ่าแล้วต่อไปดู เอ้ย มือไม้เริ่ม error ค่ะตอนนี้ ฮึบแอะแอะเราคือพูดปั๊บปั๊บโอ้ยแหมพี่จุ๋มตกใจนึกว่าตัวเองเกิดเป็นตัวแล้ว อ้าจะอือหือ จ้า โอ้โห สนุกสนานใหญ่ สนุกสนานใหญ่เลยนะจ๊ะ ไปดีกว่า โล่งโจ้งเลยไหมล่ะ เออ ตายเลยพี่จุ๋ม จบเกมค่ะ เก้าพันหกร้อย บ๊ายบายไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้สนุกสนานเช่นเคย แล้วก็ขอขอบคุณทุก subscribe แล้วก็การรับชมนะจ๊ะ